ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูการขุดขยายพันธุ์ไผ่บงหวานนะครับ ซึ่งเป็นไผ่ สายพันธุ์ที่เพื่อนๆส่วนมากรู้จักครับ ก็คือว่ากินหน่อสดได้รสชาติหวานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับช่างแดงกับแฟนมานะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็น อ่าเหง้า ไผ่บงหวานครับ นี่ครับ จะมีตานะครับ นี่ครับ ตาของไผ่บงหวานครับเป็นไผ่ที่ กินหน่อสดได้รสชาติหวานนะฮะ หน่อไม่มีกลิ่นของหน่อไม้ครับเหมือนกินหญ้าพร้าวอ่อนครับกินสดได้รสชาติหวานตัวนี้ก็จะเป็นไผ่พันธุ์เล็กเช่นเดียวกันกับ นี่ครับ เหง้าของไผ่บงหวานครับ เราก็จะมาตัดแต่งตัวนี้นะครับว่าขุดมาแล้วเนี่ยนะครับต้อง ต้องรีบนะครับก็ ถ้าจะให้ดีให้เพื่อนๆที่ขุดน้อยๆก็ต้องรีบเอาไป ฝังฝังดินนะฮะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะครับเพราะว่าตัวนี้ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอครับ ตายไวครับตายไวครับตัวไผ่บงหวานนะครับ ไผ่บงหวานก็ กลายพันธุ์มาจากไผ่บงขมนะครับ ก็หนอทุกอย่างเหมือนกับไผ่บงขมครับ แต่ตัวนี้หวานนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะ เข้ามาชมนะครับ ต้น ไผ่บงหวานนะครับต้นพันธุ์บงหวานก็เข้ามาชมได้ที่ ไร่สุขสวัสดิ์นะครับ อันนี้เป็นแปลง แปลงเพาะขยายพันธุ์ของไร่เรา นะครับ อาจจะรกๆหน่อยนะครับแต่ว่าเรา เราไม่ได้เก็บหน่อขายครับอันนี้ก็ เป็นแปลงปลูกขยายพันธุ์ครับซึ่งเราจะเอาไปขยายพันธุ์ด้วยแล้วก็ จำหน่ายให้เพื่อนๆที่สนใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ ทีมงานชุดเดิมครับช่างแดงแล้วก็แฟนนะครับมาช่วยกันนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะ ชำขยายพันธุ์ไผ่ลวกหวานต่อนะครับเป็นไผ่ลวกหวานที่ เรา ฝังดินไว้นะครับ นี่ครับก็ เราก็จะตัด กิ่งออกก่อนนะครับ แฟนตัดกิ่งนะฮะ แล้วก็ช่างแดงก็ขุดเหง้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่ยากครับถ้าเกิดว่า เรา กำลังแรงกำลังแขนดีนะครับแล้วก็เหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็ก เหล็กอย่างหนานะครับด้ามเหล็กแล้วก็จะเป็น แหนบรถนะครับเอามาเชื่อมกันนะครับตัวนี้ก็จะมีความแข็งมากนะครับ ครับสนใจเรื่องไผ่ก็อย่าลืมคิดถึง ไร่สุขสวัสดิ์ครับเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ นะครับก็จะมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่บ้านห้วยเดือ ตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe กดติดตาม ช่องของไร่สุขสวัสดิ์สวนเกษตรผสมผสานของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ นี่ครับไม่ถึงสิบนาทีครับ ก็ได้หลายเงาครับสวัสดีครับ
พิมพ์เอา